สวัสดีผู้ฟังทุกท่านเลยนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับรายการ ไทม์ไลน์นักศึกษานะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สองกันแล้วนะ วันนี้นะครับเราจะมาเพลิดเพลินและรับข้อคิดกันต่อครับกับเรื่องราวในมหาวิทยาลัยหนึ่งของผมนะครับ ก็เป็นมหาวิทยาลัยที่สองของผมกันแล้วเนาะโอเค จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับ โอเคครับ หลังจากที่เรามีข้อผิดพลาดนะครับ ในแบบว่าการเรียนของมหาวิทยาลัยที่แล้ว ก็คือเราออกนั่นแหละ เราออกมาเรียนต่อที่ใหม่ ก็เคว้งอยู่แบบสักเกือบปีอะเนาะ เพราะว่า มอไม่เปิด อืม มอมันยังไม่เปิด เราก็นอนเล่นอยู่บ้านจนแบบแทบจะหมดไฟไปแล้วอะ แล้วแบบยิ่งแบบออกมาใหม่ๆทะเลาะกับที่บ้านด้วย อืม นั่นแหละ ออกมาไม่ดีหรอก ทีหลังอะเรียนให้จบนะ บอกตัวเองนี่แหละ ไม่ได้บอกใครหรอก โอเค แล้วคราวเนี้ยพอแบบเราเคว้งอยู่สักพัก เราก็เจอมหาวิทยาลัยที่นึงที่เรารู้สึกสนใจ ก็คือเนื่องด้วยการที่ว่าเราเรียนครูมาก่อน เราแบบ เอ้ย เราชอบคอมพิวเตอร์ด้วย แล้วเราก็ชอบพูดด้วย เราก็เลยอยากได้อะไรที่มันพูด เราก็เลยเหมือนไปเจอมอที่นึงที่เขาเปิดแบบคณะที่มันเกี่ยวกับวงการบันเทิงหรืออะไรอย่างนี้ คือไม่ได้สนใจที่จะเป็นดาราที่อะไรนะ แค่แบบว่ารู้สึกว่าชอบตัดต่อเฉยๆ อยากลองแบบตัดคลิป อยากลอง เอ่อ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ content creator เออ อะไรประมาณเนี้ย เราอยากลองแบบเป็น editor เป็นตัดต่อหรืออะไรอย่างเงี้ย ใช่ เราก็เลยเลือกที่จะเป็นมอนี้ในคณะที่เป็นวงการบันเทิง และเราเลือกที่จะเป็นเบื้องหลัง คือเราเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมีกิจกรรมอะไรมากมายเลย คือแบบมันรู้สึกแบบ เออ แบบใจฟูมาก เรากลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอะ <laughs> กลับมาเป็นปีหนึ่งอีกครั้ง แล้วมันก็จะมีกิจกรรมอะไรแบบก่อนเปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมี เพื่อนเพื่อนเนี่ย เขาจะมีกลุ่มกัน เราก็เข้ากลุ่มไป แล้วคราวนี้เขาก็เรียกแบบ เฮ้ยเพื่อนเรามาทำความรู้จักกัน เข้าซูมมาอะไรกันหน่อยไหมอะไรเงี้ย โหผมเข้าไปก่อนเลย คือด้วยความที่อายุไม่เท่าเขา กลัวหาเพื่อนไม่ได้ไง เออ แล้วก็แบบเข้าไปแล้วไปตีเนียนเลย ถึงเวลาเราก็แนะนำตัวแนะนำอะไร แต่เราไม่บอกอายุนะ แล้วเราก็เลยแบบว่าคุยกันแบบว่ากลมกลืนอ่ะ กลมกลืนกับเพื่อนเลย แต่คราวเนี้ยอยู่ดีๆมันมีคนแบบทักขึ้นมาแบบว่า เออ ในนี้อายุเท่าไหร่กันเหรอ ผมนี่แบบกลืนน้ำลายดังเอื้อกเลย เราก็เลยบอกว่า เออ ยี่สิบสองครับ อะไรเงี้ย เพื่อนก็แบบ เฮ้ย จริงดิ อะไรเงี้ย เราเพิ่งแบบสิบแปด สิบเก้าเอง เออ เด็กเพิ่งจบใหม่อ่ะ แล้วแบบ ต้องเรียกพี่ไหมเนี่ย ไอ้เราแบบรีบตัดหมดเลย ไม่ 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 เพื่อนกันหมดนะ เพื่อนกันหมด อะไรอย่างเงี้ย แบบเราก็แบบ คือ เออ เราเป็นพี่ เป็นน้องเนี่ย มันไม่เกี่ยวเว้ย คือแบบเราเป็นเพื่อนกันได้ ขอแค่แบบว่าสังคมโอเคกับเราอ่ะ เออ เราแบบยังไงก็ได้ เออ เราก็เลยแบบว่าไปเป็นเพื่อนกับเขาอะไรเงี้ยอยู่ แล้วแบบว่ามันก็มีความสุขนะ จนทุกวันเนี้ยลืมไปแล้วว่าแบบเราอายุมากกว่าเขาอะ เราคิดว่าเราเป็น เพื่อนเขาอายุเท่าเขาไปแล้ว นะคะเนี้ย พอเรามีกิจกรรมมีอะไรเงี้ย พอหลังจากเปิดเทอม มันก็จะมีพวกแบบแข่งกีฬามีอะไรอย่างนี้ กีฬาเนี่ยสนุกนะ ผมว่าใครไม่ชอบกีฬาหรือว่าแบบ อะไรเงี้ยลองเปิดใจดูแบบอย่างน้อยก็ไปหาสังคมไปหา connection อะไปวิ่งส่งน้ำก็ยังดีอืมผมว่านะ ก็แบบเข้าไปปุ๊บเราก็ไปเล่นเราเป็นคนชอบเล่นบาสเกตบอลเราก็เลยไปลงเล่นแล้วคราวนี้บาสเกตบอลเนี่ยทำให้เรารู้จักเพื่อนต่างคณะต่างสาขาเต็มไปหมดเลย เออเราก็แบบได้ connection มามากมายทำให้รู้จักอาจารย์ต่างคณะด้วย อืม แล้วก็ สนุกอะจริงๆก็คือสนุกคือตัวเราชอบเล่นบาสอยู่แล้วใช่ เราก็เข้าไปเล่นแล้วก็คนเล่นบาสก็มีทั้งเก่งไม่เก่งปะปายเอาสนุกสนานใช่ แต่ก็นั่นแหละเราได้ connection เนาะแล้วคราวนี้พวกกิจกรรมเนี้ยลงไว้ลงไว้เลยสนุก แล้วคราวนี้พอไปเป็นส่วนของการเรียนทีเนี้ยเริ่มเข้าสู่เรียนจริงจังเราก็แบบเริ่มจับอุปกรณ์จับอะไรเราก็แบบอาจารย์ครับคือผมไม่รู้จักพวกอุปกรณ์อะไรเลยแล้วอาจารย์คือแนะนำดีมากอาจารย์ก็บอกว่าเออเราลองไปแบบ ซื้อกล้องตัวนี้ดูอะไรเงี้ยถ้าไม่มีก็มาลองจับของที่มอได้ที่ห้องสตูดิโอได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบสิงเลยสิงห้องสตูดิโอคือเรารู้สึกว่าถูกใจมากถูกใจกับมอมอนี้ที่แบบว่า เขาให้เราแบบลุยจริงมีแบบ ตัวจริงประสบการณ์จริงเอออันนี้คือ concept เขาแต่ไม่บอกว่ามออะไรนะ <laughs> แล้วก็แบบเราได้อะไรเยอะแยะเลยจากสาขานี้แต่คราวเนี้ยด้วยความที่เราพูดเก่ง อะไรอย่างนี้ก็แบบมีคนเชิญเราไปเป็นพิธีกรหลังจากนั้นอ่ะคือเราได้เป็นพิธีกรมอยาวเลยเว้ยคือเราไปทำงานให้สาขาอื่น หรือเป็นมอไอ้หรือเป็นพิธีกรของคณะอะไรอย่างเงี้ย คือแบบว่าการที่ได้เป็นพิธีกรเนี่ยคือเราจริงๆเราไม่ได้เป็นคนเก่งหรืออะไรมากแต่จริงๆเราเป็นคนที่แบบแบบ อัธยาศัยดียิ้มแย้มเก่งเข้าหาคนเป็นอย่างเงี้ยอืม แล้วก็อย่างนึงที่อยากจะบอกก็คือทุกมหาวิทยาลัยอ่ะมัน support เรา มันอาจจะไม่ได้ดันเรามากหรืออาจจะไม่ได้ทั่วถึงเพราะฉะนั้นอ่ะการที่เราอยากจะมี หน้าตาอยากจะมีเอ่อ การงานที่ดีหรือว่าการเรียนที่ดีอ่ะทุกอย่างอ่ะเราต้องเข้าหาแล้วเราต้องแบบว่าออกเสนอหน้านิดนึงใช่แล้วเราก็ต้องมีความมั่นใจนิดนึง เพราะฉะนั้นอ่ะ ไม่ว่าจะอะไรก็ช่าง เราต้อง active ตัวเองอยู่ตลอดเวลาอย่ารอให้โอกาสเข้าหาเราใช่แล้วเราจะต้องแบบว่าวิ่งเข้าหาโอกาสนั้นเอง ไม่ว่าจะเป็นมอไหนครับผมแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆของมหาวิทยาลัยอันที่สองของผมอะเนาะใช่ถ้าแบบว่าอยากรู้อะไรก็เดี๋ยวคอมเมนต์กันมาได้เดี๋ยวเราจะเล่าต่อในมหาวิทยาลัยกันซึ่งมหาวิทยาลัยเนี้ยผมยังไม่จบนะ งานแล้วงานชิ้นเนี้ย ก็เป็นงานของมหาวิทยาลัยด้วยเช่นกันถ้าแบบว่ากระแสตอบรับมันดีอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำ อี พี หน้าๆกัน ครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวในมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยใหม่ของผมนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสนุกกันหรือเปล่าหวังว่าทุกคนนะครับจะได้ความเพลิดเพลินแล้วก็ได้ข้อคิดแง่คิดจากตัวผมไม่มากก็น้อยนะครับผมยังไงวันนี้ไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ